อัตตา กระแสของความเจ็บปวดถ้าไม่อยากเจ็บปวดก็ต้องไม่มีอัตตาเมื่อไรตัวตนแล้วความเจ็บปวดจะมีที่ยึดเกาะลงที่ใด เพราะมันไม่มีรูปไม่มีร่างไม่มีชื่อไม่มีนามแต่หากเรามีชื่อใครมาด่าชื่อนี้เราก็จะต้องเอาคืนต้องล้างแค้นใครมาทำร้ายก็ต้องหาทางเอาคืนมันคือต้นเหตุความทุกข์ ส่วนวิญญาณ คือต้นเหตุของการเยียวยาเราจะทิ้งอัตตาก็ไม่ได้มันเป็นความจริงที่เรามาอยู่ที่นี่ เพื่อสวมใส่อัตตา สิ่งเมื่อเราเคยทำอย่างไรให้วิญญาณมาสวมใส่แทนอัตตา และทำงานร่วมกับอัตตาได้ เมื่อวิญญาณมาทำงานร่วมกับอัตตาความเจ็บปวดก็จะกลายเป็นการเยียวยามันตื่นเต้นที่ได้พบตัวเองดื่มด่ำกับประสบการณ์ตัวเองตอนนี้เราปิดฉากการแสดงลงเวทีมายาได้เวลาตื่นขึ้นลุกขึ้นเป็นตัวเองอย่างแท้จริงเป็นตัวจริงที่ไม่ใช่ตัวแสดงเรากลายมาเป็นผู้ชมเราก็จะมีความสุขสนุกกับชีวิตของเรา เพราะเห็นแล้วว่าทั้งหมดเป็นมายาไม่ใช่ความจริงเราก็จะรักและไม่เอาความกับตัวร้ายตัวอิจฉาทั้งหลายแต่จะขอบคุณถ้าไม่มีตัวอิจฉาตัวเองก็จะไม่โดดเด่นก็จะไม่ได้แสดงศักยภาพมันจะมีความสุขและก็รักในบทบาทการแสดงของตนเองและตัวประกอบทุกคนนี่คือภารกิจของแหล่งกำเนิดที่สะท้อนออกมาในรูปแบบตื่นอยู่แบบเราดำเนินแบบเบิกบานและอบอุ่นทุกพลังงานของเรา